สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนวรา โพธิวรรณ ม.5/12 เลขที่ 8 ค่ะ วันนี้จะมานำเสนอพืชสมุนไพรในหัวข้อ พืชสมุนไพรยาไทยที่ควรรู้จักนะคะ โดยดิฉันจะนำเสนอเป็นฟ้าทลายโจรนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเราก็ไปฟังกันเลยนะคะ กับหัวข้อฟ้าทลายโจรค่ะ ฟ้าทลายโจรนะคะ เป็นพืชล้มลุกฤดูเดียวค่ะ อยู่ในตระกูลเหงือกปลาหมอหรืออาคาทาซี่ มีถิ่นกำเนิดคืออินเดียและศรีลังกาค่ะ โดยตำราโบราณของไทยนะคะ จัดให้สมุนไพรนี้สามารถนำมารับประทานแก้โรคเองได้ค่ะ ลักษณะคร่าวๆของต้นฟ้าทลายโจรนะคะ จะมีความสูงอยู่ประมาณ 30 จนถึง 70 เซนติเมตร ลำต้นเป็นสี่เหลี่ยมแต่กิ่งมาก ใบรียาวแล้วก็ปลายใบแหลมค่ะ ในใบของฟ้าทลายโจรนะคะ จะมีสารประกอบที่เรียกว่าแลคโตน ซึ่งมีฤทธิ์เป็นยาแก้ไข้และโรคทางเดินหายใจค่ะ ฟ้าทลายโจรนะคะ มีสรรพคุณหลายประการ เช่นแก้ไขทั่วๆไป อาทิเช่น ไข้หวัด ไข้หวัดใหญ่ ระงับอาการอักเสบ ไอ เจ็บคอ คออักเสบ ต่อมทอนซิล หลอดลมอักเสบ ขับเสมหะ รักษาโรคผิวหนัง ฝี แก้ติดเชื้อ ที่ทำให้ปวดท้อง ท้องเสีย บิด และแก้กระเพาะลำไส้อักเสบ ยาขมเจริญอาหาร มีฤทธิ์ระงับการติดเชื้อหรือระงับการเจริญเติบโตของเชื้อโรคได้ค่ะ ผลิตภัณฑ์ที่ทำมาจากฟ้าทลายโจรนะคะ มีเยอะมากๆเลยค่ะ แต่ที่เราพบเห็นกันเป็นส่วนใหญ่ตามท้องตลาดจะเป็นฟ้าทลายโจรชนิดแคปซูลนะคะ ซึ่งทานง่ายมากๆเลยค่ะ สรรพคุณของมันนะคะ คือแก้ไข้แล้วก็บรรเทาอาการเจ็บคอนะคะ ส่วนประกอบส่วนใหญ่ของยาแคปซูลนี้นะคะ จะทำมาจากต้นแล้วก็ใบของฟ้าทลายโจรค่ะนำมาอัดรวมกันแล้วก็ทำมาเป็นแคปซูลนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ เกี่ยวกับความรู้แล้วก็ความเข้าใจเกี่ยวกับฟ้าทลายโจรนะคะ วันนี้ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ขอบคุณมากนะคะ